อันนี้ผมลองเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ ไฟเชอรี่แสงไฟแบบ RGB สามารถทำไฟกระพริบที่หัว USB ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีปุ่มกดอยู่นะ อันนี้ผมสั่งมามีความยาวอยู่ที่ 10 เมตรเลยนะครับ แล้วก็หัว USB ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ที่เรามีได้เลยนะครับ แล้วกดสวิตช์ที่หัว USB ได้เลยนะครับ นี่ไฟติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นไฟเชอรี่นะครับ หัวจะกลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟเชอรี่แสงแบบ RGB นะครับ แสงแบบสี warm อย่างเดียวก็มีนะ อันนี้เป็น step แรกนะครับ แสงไฟก็จะกระพริบไปกระพริบมาแบบนี้นะครับ เป็นโหมด auto เลยนะ ลองกดเปลี่ยนโหมดดูนะครับ นี่ อันนี้อีกโหมดหนึ่งแล้วนะ สีจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กดเปลี่ยนไปอีก อันนี้ก็จะเป็นกระพริบไปกระพริบมานะครับ กดไปอีกทีนึงนะครับ แสงไฟก็จะค่อยๆติดแล้วก็ค่อยสว่างขึ้นมานะครับ สลับกันไปนะ อันนี้ก็จะค่อยๆติดแล้วก็ดับไปนะครับ สลับกันไปนะครับ มีลูกเล่นให้หลายโหมดเลยนะครับ ก็ลองกดเล่นดูได้นะครับ พอไฟเชอรี่ไปติดแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟเลยนะ นี่เลยครับ พอดับไฟแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะ แสงไฟเนี่ยเด่นชัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดแบบไฟค้างไว้นะครับ สวยแบบนี้เลยนี่ เอามาแต่งกับต้นไม้ก็ได้นะครับ เอามาแต่งกับผ้าม่านหลังห้องก็ได้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมลองเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ มีหลายลูกเล่นเลยนะ กระพริบช้าๆ เปลี่ยนสีช้าๆ ก็มีนะครับ สร้างบรรยากาศในห้องได้ดีเลยนะ สีสวยด้วยนะ เปลี่ยนได้หลายสีเลย นี่ สี warm สีแดงก็มีนะครับ เอาไปแต่งในห้องนอนเนี่ยสวยเลยนะครับ หรือว่าวันไหนเรามีปาร์ตี้นะครับ หรือว่าแคมปิ้งนะ แล้วก็เปิดเป็นไฟกระพริบแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นไฟเทคได้เลยนะ อยากได้ไฟเชอรี่สวยๆแบบนี้นะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความยาวนะครับ จะมี 3 เมตร 6 เมตร แล้วก็ 10 เมตรนะครับ จะมี 2 สีนะ จะมีแสงสี warm แล้วก็แสงสี RGB แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหัวปลั๊กไฟให้เลือก 3 รูปแบบนะครับ จะมีแบบ USB ใส่ถ่าน แล้วก็หัวปลั๊กไฟนะครับ ราคา100กว่าบาทเองนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนพิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ